เว้ามาแล้วข้อยอดบ่ได้ พวกที่เพิ่นใช้สายตาเหยียดหยันพวกชาวนาชาวไร่เรานั่นนะ ใส่เสื้อมาก็ใส่เสื้อบ่คือบ้านคือเมืองเขาพู้นนะ ใส่เสื้อก็ใส่เสื้อปุ๋ย เขาแถมในปุ๋ยนะ ใส่เสื้อเขาแถมรถไถ เข้าไปในเมืองในนา เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมักเหยียดหยามนะ เหยียดหยันด้วยสายตา หมู่เจ้ารู้บ่ว่าอันปุ๋ยนั่น เสื้อปุ๋ยนั่น เพื่อสิได้มา ซื้อปุ๋ยสอบสองสอบเขาบ่ให้เดะครับ อย่างขี้ร้ายก็ต้องสิบสอบขึ้น สิบสอบขึ้นราคานี่เกือบหมื่นเดะครับ เสื้อตัวนี้สรุปแล้วราคาเกือบเป็นหมื่นนะครับ จั่งได้ใส่ของเพิ่นมา เขาบ่แจกทั่วไปเด้อ คันบ่ซื้อปุ๋ยเขาเป็นสิบกว่าสอบบ่ได้ใส่ดอกครับ ลางเทื่อเขาแถมมาในรถไถน่ะ รถไถนา ออกรถอย่างขี้ร้ายก็เหยียบแสนนะครับ เกือบแสนพู้นเดะ จั่งได้ใส่เสื้อตัวหนึ่ง บ่แม่นว่า เอ้อ ผู้ใดไปผ่านร้านผ่านช่องเขาก็สิได้ใส่ บ่แม่น เสื้อตัวนั้นคันตีราคากับรถแล้ว ซื้อรถคันหนึ่งแถมเสื้อตัวหนึ่ง เบิ่งติล่ะครับ เสื้อตัวหนึ่งราคาเป็นแสน พวกเจ้ามีปัญญาใส่คือหมู่ข้อยบ่ ตาสีตาสาเลาใส่เข้าเมืองเข้านาไปนั่น เสื้อเลาราคาแพงกว่าหมู่เจ้าพู้นใด รู้บ่ ฝากไว้ให้คิดเด้อครับเด้อ กับพวกที่ว่า โอ้ กินทุเรียนราคาแพง ไฮโซพู้นน่ะ บัดหมู่ข้อยนั่นกินต้มอึ่งโลหนึ่งสามร้อยสี่ร้อย ข้อยยังบ่ปาก ข้อยยังบ่อวดบ่โอ่กับหมู่ ไข่มดแดงนั่นมันมีอยู่บ่ครับ โลละสี่ห้าสิบบาท สามร้อยสี่ร้อยพู้นใด เห็ดปวกหมู่นั่น ข้อยก็ยังบ่อวดบ่โอ่บ่อ้างว่าหมู่ข้อยได้กินของราคาแพง แม่นแท้ แมงแคงเด้อครับ แมงแคง แมงแคงตัวน้อยน้อยนั่น โลหนึ่งโลละพันสองน่ะ หมู่ข้อยยังกล้ากินน่ะ นับประสาหมู่เจ้า กินทุเรียนโลละสองร้อยสามร้อยว่าแพง ข้อยบ่อยากปาก เว้าไปก็สิว่าบ้านนอกมันสิว่านะ บ้านนอกก็นอกเถาะ ให้หมู่เจ้าเป็นนายเมืองซะ เนาะ นอกก็นอกแต่ข้อยนี่ล่ะ ผู้อื่นบ่นอกนำดอก